ดูที่ว่าจะนั่งได้หรือไม่
เจ้าจีนเหรอ
ลูกจะได้เป็นเจ้าแล้ว สง่ามากเลยลูกสิงหนุวัฒน์
มาแล้วครับดวงวิญญาณของลุง เฮ้ยเออเฮ้อ
ไอ้ทรราช
เฮ้ย
ไอ้หนูลงมาทำไมเนี่ยลูก เอ้าอุ้ยตายแล้วเป็นอะไรลูกฮะ
ร้องไม่ออกเด็ดแม่
ไอ้เดี๋ยวไอ้หนูนั่งได้แล้วไอ้หนูลงมาทำไมเนี่ยลูก
มันมีคนถีบหนูลงมาเสร็จพ่อหลังสันมึงถีบกูเหรอ
ไม่มี
เออฟาบาทเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
มันมีคนถีบหนูลงมา
ฟังนะองค์หญิงเดี๋ยวเดี๋ยวฟังผมฉันก่อนเอ้ยเอาฟังก่อนเต้
ไม่งั้นมันจะลงมาได้ยังไง มันมีคนถีบเขาลงมา
ใจเย็นก่อนผมฉันคิดว่าบัลลังก์อันนี้เห็นเขาบอกว่ามันเป็นบัลลังก์เก่าแก่ใช่ไหมแล้วพระองค์ท่านไปนั่งส่งเดชได้ไงมันต้องมีเจ้าที่เราต้องขอเขาก่อน
เออ เฮ้ยลืมไป
ขอเขายัง
มันพูดถูกลูก
ต้องขอเข้ามาเจ้าที่
ต้องขอเขามาเจ้าที่ก่อน
บัลลังก์เก่าแบบนี้มีเจ้าที่เจ้าทางปกปักรักษาอยู่เอาเป็นว่าไอ้หนูบนเลยนะลูกนะ
หนูบน
ไอ้หนูบนเจ้าที่ไปเลย
และหนูบนแล้วใครแก้แล้วแม่
เดี๋ยวแม่แก้เองลูก
แล้วแม่จะแก้ใครอ่ะ
สภาพนี้จะแก้ได้ไหมล่ะลูก ไปลูกไป
เดี๋ยวหนูบนเลยนะ
เดี๋ยวแม่
เอ้ย เอ้ยเฮ้ยขึ้นไงวะ
ฮะ
ขึ้นยังไงไม่ได้เล่นนาน
เอ้ย
ไหนรอบดิ
เอ้ย
เริ่มไปเหมือนเดิมแล้ว เอ้ยเมื่อเดือ
โอเคอย่างนี้ ขับลากเกียร์ซะด้วย
เอ้ย เด
ดีมาก
ชอบนาสิ ขอย่อก่อนพนม ขึ้นเนื้อ เกต ทั้งผีเปรต
พวกเดียวกัน
ไม่ตกใจไม่ได้เดี๋ยวโคตรเลย
ทำเหมือนอนาคตเปรตแน่ๆหนู
เจ็ดพ่อนี่ต้องให้ไปคุยกับยายน้อย ทั้งพี่ หยอกหยอก
กลับบ้านไปแล้ว
พี่ตาย พี่ตาย โอ้ ลูกจะบน หัวหมูเน่า และเล่าลง เพียงตะพง พวงยายพับ รถทับ ไอ พระเสือเมือง จีสติงเมืองผู้ เรื่องฤทธิ์เมื่อสถิตพลังที่นาง ได้ ทั้งกุ้งไก่เสือป่า พากันไป เออถ้านางได้จะระบำรำแก้
แค่อะไร
บน
บน
My name is สิงหนุวัฒน์ ว้าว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 ดูโอเค นั่งบัลลังก์ไม่ลวนเลโว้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 เดทาง และวอนไว้
แล้วโอ้ยโอ้ย
โอ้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  it's welcome ถูกทำนองร้องรำโอ้โอ้โอ้
มาเยาะเย้ย
come back down
เฮ้ยลำถวายด้วย บนเยอะนะเนี่ย
เขาคุยกับใครเฮ้ย
คุยกับเจ้าที่เจ้าทาง
ตกลงกันให้ดีนะลูก
สาธุสาธุ เจ้าแม่แก้วอยู่แห่งหนตำบลใด ช่วยดลบันดาล ให้กับ สิงหานุวัฒน์ ได้นั่งบัลลังก์ได้ทีเถอะ ลำถวายเจ้าแม่แก้ว เออตา ว่า เออ โอ้
นั่งเลยลูกอุ้ยนั่งได้แล้ว
สง่างามมากฝ่าบาท
อ๋อทางด้านนี้
เอายังไม่หมดเหรอ
เจ้าพ่อ ยางตัน กับเจ้าแม่ยางกวง ช่วยดลบันดาล ให้สิงหนุวัฒน์ได้นั่งได้ด้วยเถิด อ๋อ
ยังไม่หมดเลยลูกทำไมเยอะจังเลยเจ้าที่เนี่ย
เจ้าพ่อต่อลุง
อ๋อ
ช่วยดลบันดาล ให้ข้าพเจ้าได้นั่งได้ด้วยเถิด โอ้ย ว้า อ้าสู้ไว้อ้า
โอ้ยปิดปิด
สู้ โอ้ยยังสู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยนี่มาถีบซับดิ
ยังสู้
เฮ้ย
ไอ้ทอนั่นล่ะ